SCP-5771 The Mushroom Man เปรตหัวเห็ด วันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2020 สถาบัน SCP ได้รับการแจ้งให้เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้น ในอุทยานแห่งชาติบริเวณภาคตะวันออกเฉียงใต้ของแคลิฟอร์เนีย เจ้าหน้าที่ของอุทยานรายงานว่า พบนักท่องเที่ยวเสียชีวิตจำนวน 18 ราย ภายในอุทยานอย่างไม่ทราบสาเหตุ ที่น่าแปลกใจก็คือ ในตอนแรกเจ้าหน้าที่ตรวจพบร่องรอยของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ อยู่ในบริเวณนั้นด้วย จึงสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นสัตว์ป่าชนิดใดชนิดหนึ่งมาทำร้ายนักท่องเที่ยว แต่ร่องรอยที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารและลักษณะรอยเท้าไม่เหมือนกับสัตว์ป่าชนิดใดที่เคยอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นเลย และที่ทำให้เจ้าหน้าที่สงสัยยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ศพของผู้เสียชีวิตทั้ง 18 ราย ไม่พบร่องรอยบาดแผลฉีกขาด หรือถูกทำร้ายแม้แต่คนเดียว พวกเขาเสียชีวิตในลักษณะเหมือนถูกพิษอะไรบางอย่าง และหมดสติโดยไม่ทันได้ตั้งตัว สถาบัน SCP ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุทันทีที่ทราบเรื่อง เจ้าหน้าที่อุทยานและผู้พบเห็นเหตุการณ์คนอื่นๆที่รอดชีวิต รายงานว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นนั้น มันเป็นสัตว์ประหลาดร่างยักษ์ที่มีลักษณะเหมือนกับเปรตตัวสูงใหญ่ และตอนนี้มันเดินหนีหายเข้าไปในป่าแล้ว สถาบัน SCP สั่งให้ปกปิดเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความลับ เพื่อป้องกันการตื่นตระหนกของประชาชน โดยปล่อยข่าวกลบเกลื่อนออกไปว่า ผู้เสียชีวิตในอุทยานทั้งหมด เกิดจากสาเหตุอื่น อย่างเช่น อุบัติเหตุ ถูกพืชมีพิษ และฆ่าตัวตาย และคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ได้ถูกทำให้ลืม ด้วยการลบความทรงจำแบบ A โดยฉีดพ่นสเปรย์แก๊ส น้ำยาลบความทรงจำ เป็นละอองฝอยในอากาศ ส่งผลให้ผู้ที่สัมผัสกับแก๊สนั้น ลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเองในช่วง 6-12 ชั่วโมงก่อนหน้านั้นไปหมดสิ้น จากนั้นเจ้าหน้าที่ SCP ก็เริ่มแกะรอยตามหาต้นเหตุของเรื่องราวประหลาดนี้ทันที เจ้าหน้าที่ SCP เร่งติดตามรอยเท้าของสิ่งมีชีวิตประหลาดขนาดใหญ่นั้นไปด้วยความระมัดระวัง มันเดินนำพวกเขาเข้าไปในป่าที่ลึกเข้าไปเรื่อยๆ ในบางครั้งรอยเท้าของพวกมันก็มีลักษณะเดินวนไปวนมาอย่างไร้จุดหมาย ตลอดเส้นทางที่มันเดินไปนั้น ไม่พบร่องรอยการสังหารสิ่งมีชีวิตอื่น และไม่พบว่ามันทำลายพืชหรือต้นไม้โดยรอบแม้แต่น้อย ดูเหมือนว่ามันพยายามที่จะเดินเข้าไปในป่าลึกที่ไกลจากชุมชนของมนุษย์ รอยเท้าของมันยังคงย่ำสม่ำเสมอและก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็เร่งติดตามจนพบตัวมันเข้า พวกเขาต่างตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้า สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ สูงเกือบ 30 เมตรครึ่ง ยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางต้นไม้สูง รูปร่างโดยรวมเป็นสัตว์ที่ยืนด้วยสองขา กระดูกสันหลังตั้งฉากกับพื้นเหมือนมนุษย์ แต่มันมีส่วนผสมระหว่างร่างกายของสัตว์และพืชจำพวกเห็ดอยู่ในตัวเดียวกัน มันถูกเรียกชื่อว่า The Mushroom Man หรือมนุษย์เห็ด ส่วนที่โดดเด่นและเห็นได้ชัดที่สุดคือ ส่วนหัวของมัน ลักษณะเหมือนเห็ดพิษสายพันธุ์ Amanita pantherina หรือ Panther Cap แปลอย่างตรงตัวก็คือ หมวกเสือดำ ซึ่งเป็นเห็ดพิษร้ายแรงชนิดหนึ่งของโลก พบได้ในแถบอเมริกา ยุโรป และเอเชียตะวันตก อย่างเช่นประเทศญี่ปุ่น ส่วนที่เป็นดอกเห็ดจะมีสีน้ำตาล และมีเกล็ดสีขาว กระจายอยู่เป็นจุดๆ ใต้ดอกเห็ดเป็นกลีบ สีขาวซ้อนๆกันค่อนข้างแน่น ส่วนโคนดอกที่เป็นคอของมันก็มีสีขาว และมีฐานเหมือนวงแหวนล้อมรอบ ถัดจากคอลงมาทั้งหมด รูปร่างลำตัวของมันมีรูปทรงคล้ายโครงกระดูกของมนุษย์ มีส่วนผสมระหว่างเนื้อเยื่อที่เป็นกระดูกและส่วนลำต้นของเห็ด บริเวณทั่วร่างกายของมันเต็มไปด้วยเชื้อราขึ้นเป็นวงๆ ทุกย่างก้าวของมันจะส่งผลให้เกิดแรงสั่นสะเทือน แล้วละอองสปอร์ของเชื้อราเหล่านั้นก็จะฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณที่มันเดิน จากรูปร่างลักษณะของมันและเหตุการณ์การเสียชีวิตหมู่ที่เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ SCP ก็มีไหวพริบดีพอที่จะรู้ในทันทีว่า เจ้าสัตว์ประหลาดยักษ์ตัวนี้ต้องมีอันตรายเกี่ยวกับพิษแน่นอน พวกเขาจึงเตรียมสวมหน้ากากป้องกันพิษไว้ได้อย่างทันท่วงที และมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ดูเหมือนว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้จะมีไอพิษรอบตัว กระจายออกมาอยู่ตลอดเวลา มันจะปล่อยละอองสปอร์สีขาวออกมาจากร่างกายอย่างต่อเนื่อง เมื่อมนุษย์สูดดมเอาสปอร์เหล่านี้เข้าไป จะส่งผลให้ระบบทางเดินหายใจหยุดทำงาน และจะทำให้เสียชีวิตภายใน 3 นาที ส่วนหัวที่มีลักษณะเป็นเห็ดของมันนั้น ไม่มีส่วนใดที่บ่งบอกว่าเป็นดวงตา จมูก หรือปาก แต่ดูจากท่าทางการเคลื่อนที่ของมันแล้ว มันสามารถตอบสนองได้ เหมือนมีประสาทสัมผัสเหล่านั้น ไม่แตกต่างจากสัตว์ทั่วไป ซึ่งก็ไม่สามารถทราบได้ว่า มันใช้อวัยวะส่วนใดในการมองเห็นและฟังเสียงกันแน่ ในตอนนี้ The mushroom man ผู้มีร่างกายสูงใหญ่ราวกับเปรต สัมผัสได้ถึงภัยคุกคามของมนุษย์ ที่แอบย่องตามหลังมันมา มันรีบทำท่าหมอบย่อตัวลงในทันที เจ้าหน้าที่ SCP ต่างรู้สึกตกใจที่เห็นท่าทีของมันเปลี่ยนไป และเข้าใจว่ามันกำลังทำท่าเตรียมพร้อมจะจู่โจม พวกเขาต่างถอยหลังออกมาตั้งหลัก และรักษาระยะห่างอย่างรวดเร็ว แต่ในท้ายที่สุดมันก็สงบลง และลุกเดินถอยหลังหนีห่างออกไป ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเข้าใจมันผิด ที่มันพยายามหมอบย่อตัวลงนั้น มันทำเพื่อไม่ให้ละอองพิษของมันแพร่กระจาย และพยายามอย่างมากที่จะหนีให้ไกลจากมนุษย์มากที่สุด มันรู้ตัวว่าละอองที่ออกจากตัวของมันนั้นเป็นภัยต่อมนุษย์ และมันพยายามหลีกเลี่ยงผลกระทบเหล่านั้น มันไม่ได้อยากทำร้ายมนุษย์ ในที่สุด The mushroom man ถูกนำตัวมากักกันอยู่ในศูนย์ของสถาบัน SCP และได้ถูกกำหนดรหัสเรียกเป็น SCP-5771 อยู่ในระดับยูคิด โดยให้อยู่ในโซนกักกันทางชีวภาพ ห้องที่เป็นสแตนเลส มิดชิด เพื่อไม่ให้ละอองพิษของมันหลุดลอดออกมา เจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปข้างในในส่วนกักกัน จะต้องสวมชุดป้องกันอันตรายจากแก๊สพิษ อย่างเต็มรูปแบบ และก่อนออกจากห้องนั้น ต้องทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อราเข้มข้นทุกครั้ง สถาบัน SCP ได้ทำการทดลองคุณสมบัติของละอองสปอร์ที่มันปล่อยออกมา โดยได้นำหนูทดลองไปปล่อยไว้ในห้องกักกัน ผลปรากฏว่า หนูทดลองยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้ โดยไม่เป็นอันตรายใดๆ ไม่มีปฏิกิริยาต่อสารพิษใดๆทั้งสิ้น แต่ในทางตรงกันข้าม เมื่อนำมนุษย์ซึ่งเป็นนักโทษคลาสดีเข้าไปข้างใน ผลปรากฏว่านักโทษคนนั้นหยุดหายใจและเสียชีวิตภายใน 3 นาทีนั่นเอง การทดลองสรุปได้ว่าละอองที่ SCP-5771 ปล่อยออกมานั้นเป็นอันตรายเฉพาะกับมนุษย์ แต่ไม่มีผลกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ดร.มาเบล ซาเรสกี้ ได้ทำการสวมชุดป้องกันพิษ และเข้าไปติดตั้งอุปกรณ์ Biodata Sonification ซึ่งเป็นอุปกรณ์แปลงคลื่นสัญญาณไฟฟ้าให้เป็นเสียง เพื่อใช้สื่อสารกับมัน ในจังหวะนั้นเอง SCP-5771 ได้ประคองตัวและอุ้มด็อกเตอร์ซาเลสกี้ขึ้นมาด้วยมือของมัน มันต้องการที่จะสื่อสารกับด็อกเตอร์ แต่มันทำให้ด็อกเตอร์ตกใจและกรีดร้องออกมา SCP-5771 ก็ตกใจเสียงกรีดร้องของเธอ จึงเผลอทำให้เธอหลุดมือ ตกลงมาบนพื้นได้รับบาดเจ็บ กระดูกหักไปหลายส่วน หลังจากรักษาหาย ดร.ซาเรสกี้ได้กลับเข้าไปหา SCP-5771 อีกครั้ง ผลปรากฏว่า คราวนี้มันสื่อสารออกมาเป็นคำพูดซ้ำๆ สามารถจับใจความได้ว่า มันขอโทษที่ทำให้ด็อกเตอร์ต้องได้รับบาดเจ็บ ตัวของมันเกิดขึ้นมาจากแม่ แม่ของมันก็คือน้ำ อากาศ แผ่นดิน คือธรรมชาติ คือโลก มนุษย์คือเพื่อน แต่มนุษย์ทำลายธรรมชาติ มันจึงได้ถือกำเนิดมาเพื่อปกป้องแม่ของมัน แม่ของมันกำลังป่วย เพราะมนุษย์ทำร้ายธรรมชาติ มันไม่ได้อยากทำร้ายมนุษย์ มันรักมนุษย์ แต่สารพิษและมลภาวะต่างๆ ที่มนุษย์สร้างขึ้น ทำให้มันยิ่งเติบโต หากมนุษย์ไม่หยุดทำลายสิ่งแวดล้อม พวกของมันก็จะมีมากขึ้นมากขึ้น และสุดท้ายมนุษย์นั่นแหละที่จะเป็นฝ่ายถูกธรรมชาติเอาคืน และนี่ก็คือเรื่องราวของ SCP-5771 The Mushroom Man เปรตหัวเห็ด เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะ สวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย